อย่าเพิ่งอัปเดต watchOS สิบจุดหนึ่ง เพราะตอนนี้ดันมีปัญหาใหญ่ฮะ ล่าสุดเลยนะครับสำหรับคนที่ได้ใช้ Apple Watch ไปแล้วก็มีการอัปเดตนะครับเป็นตัวของ watchOS สิบจุดหนึ่ง ที่เปิดมาพร้อมกันนะครับให้ใครหลายๆคนได้อัปเดตแล้วก็มีฟีเจอร์อย่างการจีบมือหนุนนี่นั่นเข้ามานะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะบางคนก็ได้อัพไปแล้วและดันเจอปัญหาใหญ่ครับซึ่งปัญหาตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็ออกมาพูดกันว่ามันส่งผลต่อการใช้งานจริงๆนะเพราะว่าอะไรแบตเตอรี่ของตัว Apple Watch มันดันหมดไวขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับอันนี้เขาบอกเลยนะว่าชาร์จอยู่นะฮะเต็มร้อยปุ๊บแล้วหยิบออกมาใช้เพียงแค่หกสิบนาทีผ่านไปหรือแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ของ Apple Watch ดันลดลงไปเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนมันผิดปกติมากๆถึงแม้ว่า Apple Watch มันจะแบตน้อยแล้วก็หมดไวกว่าในฝั่งของเอ่อ Smart Watch อื่นๆก็ตามแต่นี่คือมันหมดไวจนเกินไปนะครับแล้วก็มีคนได้ร้องเรียนไปทาง Apple และ Apple ก็ออกมายอมรับจริงๆนะครับว่าอันเนี้ยเป็นข้อผิดพลาดจากทาง Apple นะครับแล้วเขาก็จะมา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ซึ่ง Apple ก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยทางศูนย์บริการ เอ เอ เอส พี เนี่ยเขาก็ได้แจ้งนะฮะกับทางที่ Apple เขาบอกมาแล้วก็มาแจ้งหลายๆคนแบบนี้นะครับว่าเฮ้ยมันเกิดปัญหาจริงๆและ Apple นะครับแน่นอนการแก้ไขปัญหาก็คือต้องอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับนั่นก็คือตัวของ watchOS สิบจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หรือนะครับอาจจะเป็น watchOS สิบจุดสอง เลยก็ได้นะครับที่ปล่อยออกมาและคาดการณ์นะครับว่าถ้าเป็น สิบจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยอาจจะออกมาไม่เกินสิ้นเดือนตรงนี้นะครับผมหรือถ้าเป็น สิบจุดสอง อาจจะต้นเดือนหน้าเลยเพราะอาจจะต้องรวบรวมข้อมูลนะครับแก้ไขบั๊กหลายๆจุดพร้อมๆกันไปด้วยนะครับถ้าใครที่เจอปัญหาตรงนี้นะครับยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเจอกันเยอะไหมแต่อันนี้บอกเลยนะสำหรับ ตี๋ ice นะครับยังไม่ได้เจอปัญหานี้เพราะคิดว่าน่าจะไม่ใช่ทุกคนแต่ถ้าใครอยากจะ save save ไว้นะครับไม่อยากโดนกับตัวเองก็พักเบรกไว้ก่อนอย่าเพิ่งอัพก็ได้นะครับผมอันนี้ออกมาอัปเดตเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้อัพเนาะหรือว่าใครที่อัพไปแล้วเนี่ยก็เตรียมตัวรอแก้ไขจาก Apple เลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะถือว่าอัปเดตให้ทุกคนได้รู้ได้ทราบกันก่อนฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมหลายๆคนที่กำลังใช้ Apple Watch อยู่กำลังจะอัพอย่างเงี้ยเขาจะได้พักเบรกเอาไว้ก่อนนะจ๊ะอ่าอย่าลืมกด subscribe นะครับให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ